SDIVB เนี่ยเรามี Master Fund นะครับที่ launch อยู่ในตลาดอเมริกาที่ชื่อว่า DIVB ETF นะฮะซึ่งไอกองเนี้ยนะฮะมีความโดดเด่นในเรื่องของการ มีความเป็น value stock ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีอีก 50% เนี่ยก็มีความเป็น growth stock นะก็มีสัดส่วน เป็นบาร์เบลเลยคือ 50-50 นะซึ่งจะแตกต่างกับตัว S&P 500 Index ที่จะมีความเป็น growth อยู่นะ60 เกือบ 70% เลยแล้วก็มีความเป็น value แค่ 30% เท่านั้นเองนะฮะกองนี้นะครับผมก็เลยมองว่าควรจะใส่เป็น Satellite Port นะในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกายนแบบนี้ที่มีความตึงตัวทางด้านการเมืองแล้วก็ทางด้านของ geopolitics นะฮะก็คล้ายๆกับที่ตะกี้เกริ่นไปเลยกองนี้นะครับ มีความเป็น value เยอะซึ่งหุ้น value เนี่ยมันมักจะให้ความทนทานในสภาวะตลาดที่มีความผันผวนสูงหรือ VIX Index ขยับตัวสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในเดือน October นี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวสไลด์หน้า 6 นิดหนึ่งนะครับการซื้อหุ้นคืนกับการจ่ายปันผลนะฮะส่วนมากเนี่ยบริษัทที่มี ประวัติการดำเนินงานที่มีการเพิ่มสัดส่วนนะครับในการจ่ายปันผลรวมถึงการซื้อหุ้นคืนนะฮะนี่ฮะสุดท้ายเนี่ยมันจะทั้ง buy back เองครับแล้วก็ dividend เองเนี่ยมันจะ reflect ไปในทำให้กำไรต่อหุ้นหรือ EPS เนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะแล้วก็ PE เนี่ยมันจะต่ำลงและสุดท้ายเนี่ยตลาดเนี่ย EPS สูง PE ต่ำเดี๋ยว flow in เข้ามาราคามันก็จะขยับตามขึ้นไปเองครับตามทฤษฎีก็คือ กำไรเนี่ยมันก็จะเป็นเจ้ามือที่ดีที่สุดของตัว ราคาหุ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นหน้าหนึ่งที่ตอกย้ำเลยนะครับว่า บริษัทที่เป็นแนว thematic ที่ มีการจ่ายเงินปันผลได้ดีนะฮะแล้วก็มีการซื้อหุ้นคืนอย่างต่อเนื่องนะครับเรามาดูที่หน้า8กันนิดนึงนะครับ จะเห็นได้ว่าธีมในการซื้อหุ้นคืนในตลาดของ S&P 500เนี่ยมันก็โตขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะตั้งแต่ปี 2020 เนี่ยมาถึงปี 2024 เนี่ยก็เข้าสู่ระดับจุดสูงสุดแล้วนะครับแล้วก็ทาง Goldman Sachs เองเนี่ยเขามีการ ประมาณการใน 2025 เนี่ยก็จะมีการซื้อหุ้นคืนนะครับแล้วก็มีการจ่ายปันผลเนี่ยได้สูงขึ้นไปอีกนะในตัว 2025 เนี่ยเขาก็ forecast ไว้ในระดับ 1,075 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะฮะ นี่ขอไปเร็วๆนิดนึงนะเดี๋ยว หลายท่านอาจจะเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับเพราะหลายกองนะครับก็เดี๋ยวกองนี้นะฮะความคุ้มค่าแล้วก็จังหวะการลงทุนของมันเนี่ยก็คือมันมีความเป็น value มีความได้เงินปันผลที่ค่อนข้างเสถียรนะมันก็สามารถที่จะเป็น inflow ของคนที่ดอกเบี้ยตัว bond yield สหรัฐเนี่ยมัน สุดท้ายมันจะค่อยๆ drop ลงมานะเพราะว่าเป็นเข้าสู่ตัวดอกเบี้ยนโยบายขาลงของเฟดนะฮะคนเนี่ยก็เริ่มออกขายตัวพันธบัตรรัฐบาลออกมาสหรัฐออกมาเนี่ยก็เอ๊ะไปหาอะไรดีที่มันมี สามารถที่จะ generate cash flow ได้ต่อเนื่องแล้วก็ระดับ 5% 6% นะฮะ สุดท้ายแล้วคนก็จะวิ่งเข้ามาหาหุ้นที่ให้เงินปันผลได้ดีนั่นเองก็คือเป็นที่มาของว่าในช่วงนี้นะฮะดอกเบี้ยขาลงด้วยแล้วก็มีความตึงตัวทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะครับมีการ VIX Index ขยับขึ้นด้วยไอ้หุ้น DIVB เนี่ยก็ตอบโจทย์เลยแล้วก็อันนี้ บังเอิญหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหุ้นใน sector ที่อยู่ใน DIVB เนี่ยอัตราส่วนสูงที่สุดเนี่ยเป็น sector ที่เป็นกลุ่มพลังงานนะแล้วก็กลุ่มพลังงานเนี่ยมักจะ perform ได้ดีในช่วงที่มีการตึงตัวทางด้าน geopolitics เมื่อคืนก็น้ำมันขยับกัน 5% กว่าบวกตอนเช้าต่อไปเป็น 6% กว่าปิด week กัน 8% กว่าๆเลยทีเดียวนะก็ เป็นอานิสงส์ให้ตัว sector energy แล้วก็ตัวหุ้นในกลุ่ม sector energy เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นได้ดีทีเดียวเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า DIVB เนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์ในข้อนี้ด้วยนะครับในช่วงที่ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นนะครับ ก็วันนี้ขอไปเร็วๆนะ DIVB พอดีข้อมูลมันเยอะอาจจะไม่ได้ลงลึกทุกหน้านะครับแต่ว่าจะเป็นสรุปอย่างนี้นะครับว่า DIVB เนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับอยากจะแบ่ง พอชั่นการลงทุนมาคล้ายๆกับ LH Space นะ LH Space เนี่ยเป็นแนว growth นะฮะเป็นแนว hyper growth จ๋าไปแล้วนะครับ อยากจะให้แบ่งสัดส่วนนะมา enhance return มา ลดความผันผวนของพอร์ตการลงทุนรวมของท่านนะฮะก็แบ่งมาสัก 5-10% เช่นกันใน Satellite Port นะมาแบ่งการลงทุนในตัว LH DIVB ไว้นี้ ด้วยเช่นกันในช่วง Q4 ที่มีตลาดผันผวนแบบนี้นะฮะ
ค่ะเดี๋ยวพี่ตีถามเรื่องกองนิดนึงกองนี้เป็น passive ใช่ไหมคะแล้ว วิธีการคัดเลือกหุ้นเข้าพอร์ตเนี่ย เขาใช้เกณฑ์ของเกณฑ์เนาะถ้าดูจากชื่อกองก็คือ1ปันผลสูง
ครับ
2ก็คือเป็นหุ้นที่มีการซื้อหุ้นคืน
ครับ
นะคะทีนี้ตัวดัชนีเขาเองเนี่ย ถ้าเขามีเกณฑ์แบบนี้เนี่ยเขามีการปรับพอร์ตเขาถี่แค่ไหนอะเพราะว่านโยบายการจ่ายปันผลการซื้อหุ้นคืนเนี่ยบางทีอย่างการซื้อหุ้นคืนอาจจะไม่ได้ทำสม่ำเสมอเนาะ มันอาจจะทำเป็นบางช่วงบางตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การทำการลงทุนในลักษณะเนี้ย ทางดัชนีเองเข้าใจว่าจะเป็นกอง ETF เนี่ยเขามีแนวทางยังไงคะ
ครับก็กองตัว DIVB นะของ iShares US Dividend Buyback ETF เนี่ยเขาก็มีการปรับพอร์ตนะฮะ ทุกไตรมาสนะครับก็คือไม่ได้ มีการปรับพอร์ตเป็นแนวเหมือน Active Fund นะฮะก็จะปรับทุก quarter นะครับก็ตัว turnover rate เนี่ยก็ไม่ค่อยสูงนะสักอยู่ที่ประมาณสัก 20-30% เท่านั้นเองต่อปีนะฮะก็จะคัดเลือกหุ้นเนี่ยตาม philosophy ก็คือให้เงินปันผลดีแล้วก็มีการซื้อหุ้นคืนเป็นแนวติด top อยู่ใน range ของอุตสาหกรรมนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ถ้าดูจากจำนวนหุ้นแล้วเนี่ย มีทั้งหมดประมาณกี่หุ้น แล้วก็ถ้าดูการกระจาย sector เมื่อกี้บอกว่าเป็นกลุ่มพลังงานก็เยอะพอสมควร เพราะว่าเป็นกลุ่มที่จ่ายปันผลสูงนะคะ ถ้าดูพอร์ตล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับจำจำนวนหุ้นไม่ได้ โอเคขอไปที่ sector ก่อนแล้วกันนะครับ sector เนี่ยหน้า 38 นะเดี๋ยวโชว์ให้ทางผู้ชมทางบ้านได้เห็นด้วยนะฮะก็อย่างที่เรียนไปครับกลุ่มนี้นะฮะที่มีการจ่ายปันผลดีๆนะครับแล้วก็มีการซื้อหุ้นคืนต่อเนื่องนะครับก็ สุดท้ายเนี่ยเขาก็ตะแกรงล่อน หุ้นเข้ามาในตัว Universe ของเขาเนี่ยก็ได้มาเป็นหน้าหุ้นแบบนี้เลยนะฮะก็เป็นตัว Energy เนี่ย sector นะครับสูงถึง 25.86% นะฮะแล้วก็ไล่เรียงกันมาก็จะเป็นตัว consumer staple นะครับ healthcare แล้วก็ utility ครับ21 16 แล้วก็ 10% ตามลำดับนะฮะอันนี้ก็ข้อมูลล่าสุดเลยนะฮะแล้วก็มาหน้า 39 นิดนึงนะฮะก็จะเห็นว่าตัว weight น้ำหนักสูงที่สุดเลยนะของหน้าพอร์ตของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว sector energy นะบริษัทตัว Exxon นะครับก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับน้ำมันเนาะแล้วก็รองมาก็จะเป็นพวก Johnson Johnson นะฮะตัว ABB นะฮะแล้วก็ตัว Chevron ตามลำดับเนาะ ประมาณนี้นะครับหน้าหุ้นเขา หุ้นในพอร์ตของเขาเนี่ยก็มีประมาณสัก40 กว่าตัวนะฮะผมจำได้ แน่ๆไม่ได้หาไม่ได้ตายไม่เจออยู่หน้าไหนนะ
ดูชื่อหุ้นนี่รู้จักหมดเลยเนาะสรุปว่าก็คือเป็นหุ้นที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่ที่มีความมั่นคงจ่ายปันผลสูง นะคะ ก็ถ้าดูหน้าหุ้นก็ Exxon Johnson Johnson AbbVie Chevron ดูชื่อแต่ละอันนี่รู้จักหมดเลยนะคะ ทีนี้ตัว
โอ้
Dividend Yield จะสักเท่าไหร่คะในพอร์ต
ผมว่า 5-10% นะครับ ถ้ามี space เท่าไหร่ผมว่าใส่ตัวนี้ไปเท่ากันเป็น barbell strategy ได้เลยฮะ
อ๋อตัว Dividend Yield ของกองนี้ได้ประมาณเท่าไหร่คะ แล้วก็ expected return มันจะได้สักประมาณเท่าไหร่ คือลูกค้าอาจจะอยากจะเทียบกับ
ครับ
กองหุ้นปันผลบ้านเราอะค่ะ
โอเคก็ dividend yield ตัวนี้อยู่ที่ 2.2% นะครับแล้วก็ หุ้นปันผลยอดฮิตบ้านเราเนี่ยไม่พูดชื่อแล้วกันไอ้ตัวนี้ไปดูได้นะครับไปเปรียบเทียบได้เนี่ยก็ DIVB จะให้ผลตอบแทนที่ ดีกว่าแล้วก็ชนะมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
SCHD เราไปเทียบดูนะฮะ
แสดงว่ามันมี Capital Gain เข้ามามีส่วนให้ทำให้กองทุนผลงานดีเนาะ เพราะว่าตัว Dividend Yield บ้านเราน่าจะแพงกว่าไหม ถ้า มันอาจจะได้เรื่อง buyback ด้วยหรือเปล่าฮะ เพราะว่ามันทำให้ราคามันปรับตัวขึ้น
ใช่ครับเขาก็จะได้ตัว Capital Gain ของตัวราคาหุ้นตรงนี้เข้ามาที่ทำได้ดีกว่าตัวกองคู่แข่งนี้ด้วยนะฮะเขาก็มีการคัดเลือกหุ้นที่แตกต่างกันอยู่ครับ
ค่ะ ก็กองนี้ก็ ถ้าเอาไว้ก็จะแนะนำให้เป็น Satellite ก็คือลงทุนช่วงนี้นะคะ ก็น่าจะได้ในเรื่องของระดับราคาของกลุ่มพลังงานด้วยเนาะ เพราะว่ากองนี้ถือหุ้นพลังงานค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ กองนี้เป็นกอง iShare ของที่ไหนบริหารนะคะ ค่า fee แพงไหม นักลงทุนชอบถามเรื่องค่า fee เพราะว่า
BlackRock BlackRock ฮะ ถ้าตัว fee ของตัว DIVB BlackRock เอง ETF เองเนี่ย expense ก็คือไม่แพงเท่าไหร่ 0.25 แต่ถ้าเป็น LHDIVB เนี่ยแบบนึงนะ ประมาณสักหนึ่งน่าจะ1จุดกว่าๆนะฮะ
อ๋อ
จุด
แล้วมีคลาสทั้ง SSF ด้วยป่ะคะ แล้วก็มีคลาสจ่ายปันผลไหม หรือว่าเป็นคลาสที่ไม่จ่าย
มี DIVB SSF นะฮะเป็น L แล้วก็มีทั้ง คลาสที่จ่ายปันผลแล้วก็คลาสที่เป็นตัว accumulate นะฮะ
อ๋อมีทั้งสองคลาสแนะนำให้เข้าอะไรคะ
ผมว่าผมดูตัว return นะ10 ปีย้อนหลังเนี่ยมันทำได้ดีมาต่อเนื่องถ้าผมเห็นอย่างเงี้ยส่วนมากถ้าไม่ต้องใช้เงินอะไรนะผมเอาเป็นแบบสะสมไปเลยดีกว่าไม่ต้อง
สัญญาไป แต่ก็ถือสักประมาณสัก 5% ใช่ไหมคะที่แนะนำ
5-10% ได้เลยครับเป็น satellite
5-10% ถือเป็นทั้ง satellite หรือว่าเป็น core ก็ได้หรือเปล่าคะกองเนี้ยถือยาวได้ไหม
ผมเห็นเพื่อนผมบางคนก็ใส่ตัวนี้เป็น core port เลยก็มีนะเพราะว่ามันมีความเป็นแบบ stable อ่ะมันมีความเป็นมั่นคงค่อนข้างสูงนะฮะแล้วก็ หุ้นเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นแนวที่มันเสถียร
ดูชื่อเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าส่วนตัวผมเองอ่ะผมชอบอะไรที่มันหวือหวากว่านี้หน่อยก็เลยให้มันเป็น satellite port ในช่วงที่มันมีความผันผวนของตลาดสูงๆเนี่ยผมก็จะมักเสียบเข้ามาในช่วงนั้น
จังหวะ
อ่า
จังหวะน่าเข้า
ใช่ครับ
มันมีผลตอบแทนเทียบกับดัชนีที่ชัดๆไหมกองนี้ใช้ benchmark เป็นACWI เหมือนกันป่ะคะ
ใช่ครับแต่ว่าผมทำมาหน้า19หน้า33นะฮะลองผม
หน้า 33
ดูทำเทียบกับตัว S&P 500 มาดูนะฮะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ จะเห็นว่า year to date return เนี่ยก็ใกล้ๆคือขนาดว่าเป็นหุ้นปันผลนะแต่ว่า year to date return ก็ยังใกล้กับ SPY เลยนะครับ 19%
ค่ะ
21% นะฮะ แล้วก็
SPY คืออะไรคะ S
S&P 500 ครับผม
อ๋อโอเคค่ะ
ไอสิ่งที่ มันมีจุดเด่นของมันนะครับก็คือตัวบรรทัดเกือบสุดท้ายก็คือ maximum drawdown นะฮะในช่วงที่แย่ๆนะฮะของ
อ๋อ
S&P 500 เนี่ยมันลบไป 55% ก็คือถ้าใครเอา S&P 500 เป็น core port เนี่ยก็เงิน100ของท่านเนี่ยจะลดเหลือ 45 บาท
ค่ะ
ไอ้กอง DIVB เนี่ยมันก็จะลบไปแค่ 36% เท่านั้นเองนะ max drawdown ของเขานะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นนะก็คือซื้อแล้วเป็น core port เนี่ย มันก็กินอิ่มนอนหลับมีความยั่งยืนมีความหวือหวาน้อยกว่านะครับ แต่ว่าผลตอบแทนเห็นไหมครับว่ามันสุดท้ายเนี่ย average ออกมาแล้วมันก็ใกล้ๆกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น year to date เองหรือ 5 years เองเนี่ยนะฮะยิ่ง 5 year เนี่ย annual เนี่ยนะฮะ CAGR เนี่ยต่างกันแค่ 1% กว่าๆเท่านั้นเอง S&P เนี่ยได้ 16 เห็นไหมครับแล้วก็ DIVB อยู่ที่เกือบ 15 เนาะ
ค่ะ กองนี้ก็เหมาะเป็น satellite ในช่วงนี้ เพราะว่าเป็นจังหวะหุ้นผันผวน แล้วก็หลายๆคนอาจจะหาหลุมหลบภัยนะคะ หนีความผันผวน หนีการที่อาจจะมีแรงเทขายทำกำไรในหุ้น tech นะคะ ก็มาหาหุ้นปันผลที่ต้องเรียกว่าเป็นแนว defensive แล้วก็ได้หุ้นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่นอกจากปันผลสูงแล้วเนี่ย มีการซื้อคืนด้วยนะคะ ซึ่งกองนี้ก็คือเป็นกอง ETF ของ BlackRock นะคะ ตัว track record ของกองทุน ก็น่าจะนานพอแล้วใช่ไหมคะ ในการที่เราจะเห็น
มากกว่า10 ปีครับมากกว่า10 ปี
มากกว่า 10 ปีนะคะ ค่าฟรีของกองทุนนี้ก็ดูแล้วก็จะไม่ค่อยแพงเท่ากองอื่นเท่าไหร่นะคะ เพราะด้วยความที่ว่าเป็นกอง ETF ด้วยนะคะ
ก็ LHDIVB ของเราเช็คแล้วนะฮะ
แล้วก็
1.2% ครับผม
1.2 ก็น่ารักนิดนึง
1.25%
นะคะ มีค่าธรรมเนียมจัดการ แล้วก็มีค่าขาย
1.25
1.2 นะคะ ค่าขาย 1.25% แล้วค่าธรรมเนียมจัดการก็ประมาณ 1% ซึ่งถ้าเทียบกับกอง Active อื่นๆเนี่ย ค่าธรรมเนียมการจัดการก็อาจจะอยู่ประมาณที่ประมาณ 1.6 แล้วก็ค่าธรรมเนียมการขายก็คือตอนขาเข้าเนี่ย บางกองก็จะประมาณ 1.5 นะ กองนี้ก็จะย่อลงมา ก็เหมาะกับคนที่ อยากจะให้ผลตอบแทนมันดู ไม่ค่อยหวือหวามากนะคะ แต่ การไปเทียบกับ S&P 500 เมื่อกี้เราเทียบให้เห็นแล้วว่ามันอาจจะไม่ได้ผลตอบแทน สูงเท่า S&P 500 แต่ก็ไม่ได้แย่กว่าจนน่าเกลียดนะคะ ก็ล้อไปกับ S&P 500 ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในขณะเดียวกันความผันผวนก็ดูต่ำกว่านะคะ ในช่วงขาลงค่ะ ถ้าเทียบกับโลโบนี่ มันก็จะประมาณใกล้เคียงกันไหมคะ
ผมว่าก็ทรงคล้ายๆกับเทียบกับ S&P แล้วก็คือผลตอบแทนอาจจะไม่หวือหวาเท่าแต่ว่าดอดาวก็จะดีกว่า
ดาวดีกว่านะคะ
จริงๆแล้วหลักถือสบายใจกว่านั่นเอง
ใช่ค่ะ เวลาเราจัดพอร์ตนี่อาจจะต้องเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่อง
ครับ
ผลตอบแทนที่คาดหวังความเสี่ยงที่รับได้ แล้วก็ ดูปัจจัยในเรื่องความผันผวนด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าพอร์ตเราอยู่ในกองที่ผันผวนรุนแรงเนี่ย ในบางช่วงบางตอนเราอาจจะทนไม่ได้กับความผันผวนตรงนั้นนะ และกองนี้ก็จะเป็นหลุมหลบภัยความผันผวนในขณะเดียวกันก็ สร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับเราได้ ในผลงานที่ใกล้เคียงกับ S&P 500 นะคะ ก็ เป็นกองของ LH อีกกองหนึ่งที่เหมาะกับการถือระยะยาวก็ได้ หรือว่าเป็นจังหวะที่จะเข้าไปสะสมในช่วงนี้ในช่วงที่หุ้นแนว defensive หรือหุ้น dividend ก็ยังปรับตัวขึ้นมาไม่มากนะคะ PE แพงไหมคะ ถามเรื่องความถูกแพงนิดนึงก่อนจบ
PE หุ้นกลุ่มที่มันเป็น value stock สูงถึง 50% เนี่ยมันก็จะถูกกว่าพวกดัชนี
ถูกกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะ โดย nature มันเนาะ
น่าจะประมาณไม่ถึง 20น่าจะ 10 กว่า
อ๋อ ตอนนี้ S&P 500 PE มันเท่าไหร่แล้วคะ26หรือยัง
26 แล้วฮะ
25 26เนาะหลายคนบอกว่าหุ้นเมืองนอกเริ่มแพงนะคะ ดังนั้นก็ถ้าจะมองหาหุ้นที่ยังเป็นแนวแบบนี้แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ
สำหรับพี่ๆนักลงทุนที่สนใจลงทุนในกองทุนหรือว่ามีพอร์ตอยู่แล้ว ที่ต้องการจะปรึกษาเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนพอร์ตก็สามารถแอดไลน์มาที่ @Wealth Republic หรือว่าสแกน QR Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพราะ Wealth Republic ของเรามีทีมงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า 30 ปี และเรายังให้บริการแบบ one stop service และเรายังสามารถจัดพอร์ตให้นักลงทุนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ตรงตามเป้าหมายของแต่ละบุคคลครับ และ Wealth Republic ยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้นักลงทุนติดตามพอร์ต และลงทุนได้อย่างง่ายขึ้น และยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ใช้ง่าย และตอบโจทย์ทุกการลงทุน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Play Store App Store หรือสแกน QR Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการลงทุนดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wealth Republic ในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ